Stand up Vanguard
เอิ่ม
เข้า turn จั่ว
โทพัน
อืม คอจั่ว ผ่านครับ
ก็ turn stand จั่วครับ คีแอสซิสครับ
โอเคครับ ศูนย์สามสองใบ
โอ้ไม่เจอครับ
สองสองใบ
โอเค ตีครับเจอเข้า
อ่ะครับเจอเข้ามาเลยครับ
ไม่เจอครับ
โอเคครับ Stand and draw Ride ครับ เอาตัวนี้เข้าไปนะครับ จั่วหนึ่ง คอ ตีครับหมื่นหก
ปล่อยครับ
เช็คครับ เกรดสี่ครับ
เกรดสองครับ
โอเคครับ ผ่าน turn ครับ
เข้า turn stand จั่วขอถามนะครับ เกียร์มันทิ้ง stride ได้กี่รอบครับ
หมายความว่าได้ได้ตลอดถ้ามันมีจ่ายนะ
เพราะก็คือกี่รอบก็ได้เหรอ
ใช่ใช่ แต่มันต้องจ่ายสามใช่ไหมล่ะ สามขึ้นไป
อืม โอเค ถ้างั้น ride ครับ จั่วหนึ่งใบ โอ้ งานหนักเลย ตีครับแปดพัน เจอเข้า
อ่ะครับ เจอเข้ามาเลยครับ
แล้วถ้าเกิดเข้า hit skill
อ่ะครับ มาเลยครับ
โอเค โห ไม่เจอครับ ผ่านเลยครับ
ครับ Stand and draw Ride ครับ
ครับ
ใช้นี่เนาะ เมื่อ เมื่อแวนลงมาจั่วหนึ่งใบ ทิ้งใบหนึ่ง ถ้าทิ้งสามถึงบวกพลัง
ครับ
แต่ทิ้งคิไม่ไม่ทิ้งสามไม่บวก สไตล์เลยครับ
โอเคครับ
ทิ้งเกรดสี่เนาะ
ครับผม ออกมาสามใบ
สามใบเนาะ อ่ะตอนนี้เป็นสามไดเฉยๆ สองสองหมื่นห้าสามหมื่นหนึ่ง
ครับ บ่อยเลยครับ
เช็คครับ เกรดสองครับ เกรดหนึ่งครับ ผ่าน turn ครับเอานี้ลง
อ่ะ
หลุม
เกตสองครับ
โอเค
เข้า turn stand จั่วครับ อืม จุยก็ตามไม่ทัน ว้าว ride ครับ
ครับ
เอิ่มเบอร์แมน อันนึงผมขออ่านเทคก่อนนะฮะ
ได้ได้
ไม่ได้เล่นนาน
ครับ
อ๋อโอเค ทิ้งมือหนึ่ง ผมเลือกทิ้งเป็นเอิ่ม ทิ้งเป็นอะไรดีล่ะ เอ่อ ฟอนต์ละกัน
ครับ
ทิ้งฟอนต์ครับ แล้วก็ โดด โดดกาลิกจากกล้อง ไว้ตรงนี้ ขึ้นกอง โอเค ผมขอดูมือตัวเองก่อน โอเค ผมยังไงดี กด skill ครับ ลงมาด้วย skill ความคว่ำ บวกหมื่น กดเทคโนโลยีที่อยู่ในมือครับจำไร Excel อ่ะลืม โซวัตตัวเริ่ม โซมีอยู่สอง ผม อืม คอเป็นแบบนี้ คอนุส
ครับ
เอ่อ คอเป็นซักคาโม โซหนึ่ง จั่วหนึ่งใบ คอหนึ่งใบ ข้อครับ กาดิก เทคเมื่อลงด้วย skill ความบวกหมื่น
ครับ
เจ็ดโซโอเค battle ครับ สิบสองตี van เจอเข้ากด skill พอทอนุส ครับ สิบสอง van เจอเข้า
อ่ะครับ มาเลยครับ
เกรดหนึ่งครับ เกรดสามครับผม
โอเค
ให้เข้า แล้วก็ อันนี้เป็นสิบแปดเนาะ
อ่า
สิบแปดสามสิบครับ สามสิบ vanguard
สามสิบเข้าครับ เช็คเนาะ
ครับ
critical ให้พลังแวน
โอเค อันนี้ตัวนี้จะยืนอยู่ที่ โอเค เท่ากัน สามสิบ
สามสิบอันนี้ก็เข้าครับ เช็คเนาะ เกรดสองครับ
อันนี้จะตีอยู่ที่สิบสอง เออสองสอง
สองสอง ไม่เข้าดี อันนี้ยืนสองสามนี่
อ๋อ โอเคครับ ผ่าน turn ครับ
โอเคครับ แต้มอันดอ
มือผมมีหก
โอเคครับ ขอตัวนี้เนาะ เอากลับกองใต้กองหนึ่งใบเอาเกรดสี่นี้เข้า
ครับ
แล้วก็โซบาสสองได้จั่วหนึ่ง จั่วหนึ่งอืม
แขนนี้ควรต้องได้แห่ตีก่อนไม่ใช่เนี่ย
อะไรนะ
ทำไมเราเปล่าผมแค่สงสัยกับตัวเอง
อ๋อ ไม่ใช่สงสัยที่พี่เล่นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ผมสงสัยว่าทำไมผม ผมทำไมผมกลายเป็นว่าผมแห่แห่ตีทีหลัง
โอเค ขอนี่
อ่า
อ่ะสไตล์
ครับ
ทิ้งนี่เนาะสาม
ใช่ครับ
เอานี่ลงมาก่อน หนึ่งสองสาม ใช้เทคอันนี้ก่อนเนาะ counter blast สองจวนหนึ่งก่อน
ครับ
แล้วก็ใช้ใช้เทคนี้เนาะ
เออ ผมขอถามเพิ่มได้ไหมครับ
แล้วก็ใช้เทคนี้ จั่วหนึ่งทิ้งใบหนึ่ง ทิ้งเป็น พี จี
ครับ เออ
แล้วพี่ขอ
ผมขอถามได้ไหมครับ
ครับ
คือไอแฮนเกียร์น่ะ คือเราสามารถทิ้งไตแล้วไม่ไม่ไม่ stride ได้ครับ
ได้
ผมเรียกมันละได้ไหมครับ
ได้ คือทิ้งไปโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องสไตล์ได้
โอเค อืม โอเคครับ
อ่าอันนี้เหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ปั๊มพลังไม่ สองหมื่นห้า สามหมื่นหนึ่ง สามไดเฉย
สามหมื่นหนึ่งสามไดใช่ไหมครับ
ใช่ มีมีบายแค่สี่
อืมผม ยังไงดีล่ะไอเวฟที่มีฟอร์สอีกข้างหนึ่งตีเท่าไหร่ครับ
ไอ้ที่มีฟอร์สนี่ สองหมื่นแปด อีกข้างหนึ่งหมื่นหนึ่ง
พี จี ทิ้งเป็นบรอนเอเซลครับ
พี จี เนาะโอเคเช็คเนาะ ไดแรกเกรดสาม ไดที่สองเกรดสี่
อย่านะ อย่านะ
ไดสามเกรดสี่อีกไม่มีอะไรสักอย่าง
สวยงาม
อ่า อันนี้ก่อน หมื่นหนึ่งใช้เทคมันก่อนเนาะเอาเข้าโซไป อืม เอาเกรดสี่เข้า
ใช่ครับ
อ่ะหมื่นหนึ่ง อ๋อตีไม่เข้าเนาะใช่ไหม
เลยครับ
แต่แต่พี่พี่ใช้เทคมันนะ เข้าโซแล้วก็จั่ว
ครับ
แต่ดีเข้าเนาะ สองหมื่นแปด แล้วก็นะ เอาเกรดสองเข้า สองหมื่นแปด
ตีใครครับ
ตีแวนตีแวน
ปล่อยเลยครับ โอเค เกรดสาม
โอเคเช็คเอ้ยใช้ ใช้เทคเนาะเข้าจั่ว ผ่าน turn ครับ
โอเคครับ
อืม
เข้า turn stand จั่วครับ ไล่ครับ Accel โอเค โอเค ผมคิดแผนออกแล้ว ก็ ก็เป็น เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ คิดแป๊บนึงนะครับ
ครับ
โอเค แต่ไม่ค่อย อืม อ่ะ ถ้างั้นผมเป็นแบบนี้ละกัน battle ครับ
ครับ
ยี่สิบตี van ครับ
ยี่สิบตีแวน อันนี้เข้า เช็คเนาะ พอย
ครับ
หนึ่งเกตหนึ่ง
โอเค สิบสองตี van ครับ กดเทค
สิบสองตีแวน
เอิ่มผมกดเทคเอิ่มคอเบอร์แมนครับ เทคเบอร์แมนลงด้วย skill บวกสามพันแล้วก็เมื่อลงสนามจากบนมือ ทิ้งด้านหนึ่งใบในมือ ทิ้งเป็นฮาวกัน
อืม
โดด กาดิกจากกอง โอเค โอเค อืม อืม
อ่ะ
พอครับ
อ่ะครับ
เจอเข้า
เจอเข้าเหรอ
ครับ เจอเข้า เออผมกดเทคกาดิกด้วยความบอก
ตอนนี้ตอนนี้แวนเท่าไหร่นะหมื่นสอง
สิบสองครับเจอเข้า
สองหมื่น อืม
ถ้าอยากเพื่อความชัวร์ก็ขอหมื่นเพื่อสองไดอะ
แป๊บนึง
แต่ถ้าอยากชัวร์ก็ไปอีกก็สองหมื่นเพื่อมิดเลย
คิดก่อนคิดก่อนแป๊บนึง อืม อ่ะสองหมื่น
โอเค มิดเลยเนาะ อ่ะ โอเค คิ คิผมให้พลังเป็นวันนึงผมขอดูพลังก่อนสองสองอันนี้โซมีกี่ใบ อ่ะโซมีสองโอ้ คิออตัวนี้
โอเค
ใช่คิออตัวนี้ อีกใบ โอเค double คิเป็น
อืม
ออตัวนี้
โอเค
อันหนึ่ง wave นี้เท่าไหร่ wave นี้ยี่สิบแปด wave นี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสองสอง wave นั้นจะอยู่ที่สิบเก้าอ่ะสิบเก้าไปก่อน
มือเหลือสี่ใช่ไหมน้อง
ครับมือเหลือสี่ครับ
โอเค อันนี้ตัวตัวมีคีย์ยังไม่ตีใช่ไหม
จะตี ครับไม่ตีครับตัวคีคือสองตัวนี้
โอเคโอเค งั้นตัวนี้เข้าตัวนี้เข้าเช็คเนาะ
ครับ
อ่ะพลังแวน
โอ้ ตัวนี้แวนยืนเท่าไหร่
สองหมื่นสาม
โอเคไอ้นั่นตีไม่เข้าแล้ว อ่า สองเจ็ดครับ สองขี
สองเจ็ดแล้วอีกอีกข้างเท่าไหร่
สองแปดครับ
สองเจ็ดกับสองแปด อ่ะสองเจ็ดพี่ พี จี เลย ทิ้งเกรดสี่
โอเคครับมือเหลือกี่ใบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบ
โอเค สองแปดครับ
สองแปดอ่ะ
ครับ
หมื่นห้า
โอเคครับผ่านเทิร์นครับ
แต้แอนดอ ไลท์ ตัวนี้เนาะ ใช้ใช้เทค ใช้เทคนี่เนาะ เมื่อไรจังหวะจัวหนึ่ง แล้วก็
เอิ่มผมขอถามก่อนอันนี้เห็นดอกผมปะ
อะไรนะ
เห็นดอกผมปะดอกผมอยู่ตรงไหนปะ
เห็น เห็นเห็นเห็นอยู่บนหัวกอง ใช่ไหม
โอเคเอิ่ม ใช่ครับจะเอาไว้ตรงนี้เห็นชัดกว่าปะหรือว่าไว้ตรงนี้
อ๋อโอเคไปตรงไหนก็ตรงนั้นพี่ก็เห็นละเออ
โอเค
อืม พี่ยังไม่ให้เทคนี้เนาะพี่อันนี้ก่อน
ครับผม
ขอเอา เกรดสี่เข้าเนาะ
ครับ
เป็นตอนนี้ บอกตัวละหมื่นแล้วถ้าเกิดลงลงมา พอนี่
ส่งคืนนี้น่าจะสู่คิด
เอานี่เอานี่เข้ากอง
เอ่อในบายมีอยู่สิบสี่เนาะ
มีใช่แล้วสิบสี่ละ
โอเค
แล้วก็
อีกไม่นานจะส่ง
คอนี่
ครับเชิญครับ
แล้วก็สไตล์ เนี่ยทิ้งเกรดสี่
อืม โอเคครับเห็นอยู่ครับ
เจอเกรดสี่ บวกตัวละหมื่นเนาะหกตัว
ครับผม เรียบร้อย อ่า
แล้วพี่ใช้เทคอันนี้เนาะจั่วหนึ่งทิ้ง ทิ้งไปทิ้งถ้าเกิดทิ้งเกินเสร็จสามบวกอีกสามห้าพันสามตัวสามตัวหน้า
เอาเลยครับ ฮะ
อันนี้ตัวละหมื่น กับห้าพันสามตัวหน้า อันนี้บวกสามพัน โอเคตีละ สองหมื่นห้าสามหมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นหก สามได้สองคิก
บางทีผมว่ามันก็แรงไป สี่หมื่นหก แคนโคด้วย เอ่อพันหนึ่งขอเท่าไหร่ ขอสามหมื่นห้า
สี่หมื่นหก
แล้วก็สิบกันหนึ่งอ๋ออ่ะสองได้
สองได้เข้าเนาะ
ครับคิดไปสามได้
มือเหลือกี่ใบอ่ะ
มือเหลือหนึ่งใบครับเพียวๆเลย
อ๋อ โอเค
อย่าคิ
ดอ
โอ้ยรอ
ดอก่อนเนาะก่อน
พลังใครเอ่ย
ดอก่อนตัดสินใจ อืมสองได้เข้าใช่ไหมอ่ะให้แวนเสี่ยงเสี่ยง
ต้องสองได้ โอเค อ่ะ
หนึ่งแล้วเนาะ
เอาไปครับ
อ้าวสองได้พอดี
โอเคครับอีกอีกใบครับ
อีกใบหนึ่งโอเคพี่ได้ฮิวเนาะใช่ไหม
อีกใบก่อน โอเคครับอ๋อ
เช็คก่อน
สองนี้เพื่อโอเคหนึ่งโอ้โหโอเคสองสู้คิด
อ่ะมา
โอเค
ตัวนี้สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้า
สู้คิดอย่างแท้จริง
สี่หมื่นห้าห้าหมื่นสามห้าหมื่นสามเดี๋ยวพี่ใช้นี่ก่อนโอเคสี่ยัด
มือผมเหลือแค่หนึ่งเอง
อืม
โอเค
ลุ้น
ปล่อยครับ
ครับ
จบเกมครับดอเอ้ยจั่วจั่วได้เลยจั่วได้ฟอนต์โอเคโอเคค่ะ
โอ ครับ
ต่อไหมครับต่อไหม